สวัสดีครับ ในสถานการณ์โลก กับสถานการณ์ในประเทศไทยนะฮะ เราเห็นแล้วก็ นะคงเข้าใจนะฮะ วันนี้วันที่ 21 นะฮะกรกฎาคม 65 ทั้งสถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศไทย นะ ประชาชน เรียกว่าไม่มีที่พึ่งนั่นเองไม่มีที่พึ่งเลยพึ่งอะไรไม่ได้เลย แม้แต่รัฐบาล ก็พึ่งไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องมี สิ่งใหม่อะไรใหม่หรือทางเลือกใหม่หรืออุบัติการณ์ใหม่ เกิดขึ้นมานำเสนอ หรือเปิดตัว อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ย่อมจะต้องมี ทางเลือกใหม่ มา ให้ได้รู้จักนะแล้วก็ได้เลือกแล้วก็ได้ใช้แล้วก็ไปเป็น นะไปเป็นไปเกิดเลยนะฮะเป็นแบบนี้ ถามว่าเส้นทางที่ผมจะมาแนะนำนี่คืออะไร ก็ต้องเรียกว่า ลัทธินั่นเอง ที่นี่ มานำเสนอลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยทุกคน ไม่มีที่พึ่ง พึ่งอะไรก็ไม่ได้ สูงสุดรัฐบาลก็ไม่ได้ สูงสุดพระมหากษัตริย์ ก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจเลยเป็นแค่ตรายาง นะเป็นแค่ตรายางประทับตาเท่านั้นเองไม่มีอำนาจใดๆนะและอีกอย่างระบอบกษัตริย์ก็หมดไปแล้ว มาใช้ระบบตัวแทนไง คราวนี้ ระบบตัวแทนก็จะหมดไปด้วยฮะ นะระบบตัวแทนที่มีการเลือกตั้ง นะ มีสสมีเนี่ยที่เราพูดกันอยู่เนี่ย ว่าจะเลือกตั้งยังไงให้ได้คะแนน ไปต่อไปอีกอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่ ประชาชน ไม่เอาแล้ว ต้องการให้มันจบลงเหมือนกับ ยุคกษัตริย์นั่นเอง ที่ ประชาชนล้มระบอบกษัตริย์เป็นว่าเล่นเลย นะในช่วงหนึ่งของโลกนะ ระบอบกษัตริย์อยู่มาเป็นโอ้โหหลายพันปี แต่มีช่วงหนึ่งอ่ะช่วงไม่นานนะครับนะ ล้มระบอบกษัตริย์เป็นว่าเล่นเลยนะ เหมือนกัน ก็จะมีการล้ม นะ คณะรัฐบาลกันเป็นว่าเล่นเหมือนกันก็คือประชาชนแต่ละประเทศนี้จะไม่เอา ตัวแทนอีกแล้วก็คือไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองและไม่มีคณะรัฐบาลเนี่ย ไม่เอาอีกแล้วพอเลือกตั้งไปไอ้พวก รัฐบาลก็ไปเล่นเกมการเมืองกัน เสร็จแล้วคนซวยคือประชาชนนั่นเองประชาชนซวย คราวนี้ ประเทศจะไม่อยู่ใน มือหรือการควบคุม control ของคณะรัฐบาลแล้วซึ่งเล่นเกมการเมืองกัน คนซวยคือประชาชน ประชาชนพลิกเปลี่ยนนะ มาเป็นผู้ปกครองตนเองเลย และประเทศแรกที่ทำคือประเทศไทยนี่เอง และผมได้ออกแบบเส้นทางรถแบบสองไว้ให้แล้ว นะ มีเส้นทางเดินและมีขบวนที่จะพาไปอีก แต่ก่อนที่จะไปนั้น ตัวเจ้าของอำนาจอธิปไตยซึ่งมี บัตรประชาชนอยู่ตามบ้านเลขที่ต่างๆนั้น เรียกว่า เป็นครอบครัวนั่นเองแต่ละครอบครัวมีบัตรประชาชนกันอยู่แล้ว มีทั้งเจ้าบ้านลูกบ้านนะเป็น ครอบครัวหนึ่ง สถาบันครอบครัวไทย จะทำสิ่งใหม่ นะ ด้วยการประกาศใช้ลัทธิเลยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ โดยปกติเราเป็นแค่ครอบครัวนะฮะอยู่กัน โดยมีตัวแทน มาดูแล มาปกครองอะ แล้วเราก็มีหน้าที่ไปเลือก ตัวแทนและตัวแทนของเรามันเป็นโจรทั้งนั้นเลย มันจึงเป็นโจรในสูตร ถึงแม้จะมีคนดีนะที่ไม่ได้เป็นโจรนะเวลาเข้าไป คุณก็เสร็จอยู่ดี เพราะคุณเข้าไปอยู่ในระบบ ไอ้รัฐธรรมนูญที่เป็น มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ถูกต้องอ่ะเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิด นะรัฐธรรมนูญมันเขียนมาผิด มันเขียนให้ทุกบริษัทไอ้ทุกพรรคการเมืองเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เขียนแค่นี้ก็ผิดละแต่ประชาชนไม่รู้หรอกไม่เข้าใจเพราะประชาชนไม่รู้หลักวิชาที่ถูก ที่นี่รู้หลักวิชาถูกจึงมาประกาศตัวประกาศตนนำเสนอ นะฮะ มาประกาศตัวประกาศตนเลย โดยผู้ที่ถูกกระทำ นะฮะ ก็คือคนแรงงานนั่นเองนะ ผู้ถูกกระทำมาตลอดคนแรงงานนะครับเสียโอกาสมาตลอด นะ โอกาสดีเมื่อได้เจอนะ ถูกกดดันมาตลอดถูกปิดช่องทางหมด นะเพราะฉะนั้น คนระดับล่างเนี่ยแหละจึงต้องมาออกแบบระบบการปกครองใหม่หมดเลย ตอนนั้นไม่พอออกแบบระบบการค้าอีกนะเพราะระบบจะอยู่ยาวนานได้ต้องมีระบบการค้าก็ออกแบบแทนในระบบทุนนิยมอีกต่างหาก เรียกว่าออกจากระบบทุนนิยมออกจากระบบ การเลือกตัวแทน นะ แล้วก็จะมีวิถีชีวิตใหม่ไลฟ์สไตล์ใหม่ที่จะมี เมืองสี่สไตล์และหมุนเวียนกันอยู่ แล้วเมืองสี่สไตล์เนี่ยเราจะให้พวกไฮเทคมันอยู่แค่หนึ่งสไตล์ที่มีอิทธิพลกับประชาชน มันมีแค่เมืองเดียว อีกสามเมืองประชาชนอยู่อย่างมีศักดิ์มีศรี แต่ถ้าไม่เลือกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจท่านก็จะอยู่ภายใต้ระบบทุนนิยม อยู่ภายใต้ชิปเซ็ต นะ ก็เรียกว่าเขาควบคุม control หมด ท่านก็เป็นทาสต่อไปอีกไม่รู้จบ เนี่ย มันถึงเวลาของมันจริงๆแล้วเพราะที่พึ่ง ต่างประเทศก็ไม่ใช่ที่พึ่ง ในประเทศตัวรัฐบาลก็ไม่ใช่ที่พึ่ง แล้วประชาชนจะพึ่งใครล่ะทีนี้ ก็ต้องพึ่งตนเองสิครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าตนไม่เดินออกจาก ลมการเมืองที่ติดอยู่หรือวงจรอุบาทที่เราติดกับดักอยู่ ไม่เดินออกจากจุดเดิมๆแล้วก็ไม่สามารถจะก้าวล้ำก้าวหน้าไปอย่างจุดใหม่ได้ ซึ่งประเทศไทยมีลิขิตนะต้องไปเป็นชาติ ระดับใหม่ที่เป็นชาติมหาอำนาจได้เลย ตามลิขิต3ราชการที่นี่ วางเส้นทางรถแบบ2เพื่อจะเดินไป เพื่อจะวางรากฐานให้ไปเดินไปสู่การเป็น ประเทศไทยตามลิขิต3ราชการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องพึ่งตนเองหันมามองตนเอง นะตัวเองมีบัตรประชาชนแล้วทำยังไงจะให้บัตรประชาชนออกฤทธิ์ออกเดช เราไม่ต้องไปเลือกตัวแทนอีกต่อไปละเราจะเลือกตัวเราเองแล้วเราจะเดินหน้าก้าวหน้าต่อไปเพื่อที่จะ ก้าวล้ำพาประเทศไปเป็นชาติ มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองซึ่งประเทศไทยมีลิขิตอยู่แล้ว นะ ดังนั้น จึงจำเป็นต้องเดินด้วยขาของตัวเองแล้ว เหมือนที่ผมได้เดินออกมาเนี่ยเดินจากมาจากจุดเดิมๆนะที่เราเสียเปรียบเสียโอกาสมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่เกิดเลย เราจึงจะไปสู่จุดใหม่ นะ จุดที่ประชาชนปกครองตนเองได้ด้วยระบบระบอบใหม่ นะแล้วก็เตรียมตัวเป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นบทบาทตัวตนของประเทศไทยที่แท้จริงที่ต้องเดินไปเป็นนะฮะ นี่คือเรื่องราวของคนในครอบครัวจะต้อง ตื่นนะฮะ ตื่นนะฮะแล้วออกคำสั่ง ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเองนะครับ ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็เพียงแค่นั่งดูคลิปวิดีโอที่ผมออกแบบไว้ให้ ก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยท่านก็สมัครเป็นสี่ภูมิพล สี่ภูมิพลท่านก็จะได้ตำแหน่ง ที่จะไปดูแลควบคุม control ประเทศ ใน4ตำแหน่งเนี่ยท่านอยากได้เป็นภูมิพลไหนก็เลือกไปท่านก็จะได้เป็นนั่นเองนะครับ เอาละเรื่องราวที่ผมนำเสนอนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ทุกคนต้องเรียนรู้นะฮะ เพราะเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สูงสุด ต่อท่าน แล้วท่านจะเป็นพลเมืองต้นแบบโลกเลยนะที่สามารถปกครองตัวเองได้ ไอ้เรื่องราวแบบนี้คนไทยต้องเรียนรู้แล้วท่านเลิกติดตาม และสื่อทั้งหลายก็เลิกเสนอข่าวไอ้การเมืองบ้าๆบอๆประเทศไทยได้แล้วนะมันไร้สาระมากๆมันควรหมดยุคได้แล้วดังนั้นประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในครอบครัว ก็ต้องทำหน้าที่แล้วนะฮะ ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการ ส่งใบแสดงเจตจำนงนะฮะกำหนด ยกเลิก นะฮะ ยุคเก่า ซึ่ง เมื่อถึงยุค10เราต้องเข้าสู่ยุคสกาวิไล มันเป็นยุคที่ใหม่เอี่ยมอ่อง ใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลเลยนะครับ ทีนี้เราจะได้ของใหม่ก็ต้องทิ้งของเก่า ถ้าไม่ทิ้งของเก่า ของใหม่ก็ไม่มานะ เพราะฉะนั้นการอยากจะได้ของใหม่ที่มันใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไล เพื่อเข้าสู่ยุคสกาววิไลนะฮะ ก็ต้องทิ้งของเก่ากำหนดทิ้งด้วยใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง นะผมได้ให้ไปแล้ว ก็เชิญเขาเรียนรู้ นะผมจึงมาประกาศตัวประกาศตนนะครับ เป็นเจ้าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะประกาศแก้ปัญหา2ปัญหาคือปัญหาการเมืองนะนำหน้าประเทศไทยแล้วก็สร้าง การปกครองประเทศไทยใหม่ นะแล้วทำการเมืองระดับโลกเพื่อที่จะเป็นประเทศไทยมหาอำนาจ ใน อนาคตต่อไปใกล้ๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นที่นี่เตรียมมาให้แล้ว แก้อันที่2คือแก้จราจรหายขาดนะครับ เจ้าลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจอาสาแก้2อย่างแก้การเมืองหายขาดแก้จราจรหายขาด ในการเมืองก็มีเยอะแยะอะไรที่ต้องแก้อีกเยอะหายขาดเหมือนกันก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะเน้นชูให้เห็น2อย่างคือการเมืองหายขาดจราจรหายขาด แก้ได้อย่างไรก็เชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนะครับแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงว่าท่าน ต้องการที่จะเป็นสาวกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อท่านจะได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครอง แล้วก็จะมีทุนสำรองบุคคล คนละ4 ถึง 12 ล้านบาทนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ทุนสำรองบุคคลนี่แหละครับคือเม็ดเงินอันมหาศาลที่จะพลิกเปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนโลกเปลี่ยนอนาคตของท่านเปลี่ยนวิถีชีวิตท่าน เปลี่ยนจิตวิญญาณท่านใหม่เลย ทีนี้เงิน12ล้านมาได้อย่างไรต้องเข้าดูฮะ เป็นเงินที่ไม่ได้อยู่ๆเราพิมพ์ขึ้นมานะครับ การจะพิมพ์เงินขึ้นมาเนี่ยแล้วเงินก็ไม่ได้พิมพ์ด้วยมันเป็นสิทธิ์ที่จะนำ มูลค่าของเงิน นำมูลค่านะฮะ เข้าสู่ระบบ การเงินของโลก สิทธิ์ที่จะนำเข้าเนี่ย ท่านมีสิทธิ์ถึง12ล้านบาท จะได้สิทธิ์นำเงินเข้าได้อย่างไร ในระบบนี้ ก็เข้าเรียนรู้ ระบบการค้าพอเพียงจิซึมซึ่งจะมาแทน capitalism นั่นเองนะครับ มาแทนได้อย่างไรก็เข้าเรียนรู้นะฮะก็จะได้ทราบ ทีนี้การเรียนรู้ก็ต้องใช้เวลา ผมให้2อาทิตย์ จงเอานำ2อาทิตย์นี้ไปเปรียบเทียบกับการทำมาหากินทุกวันท่าน ไปทุกวัน เช้าเช้าถึงเย็นไปทุกวันแล้วได้เงินเดือนมาแค่เดือนชนเดือนกินที่เดือนชนเดือนเท่านั้นเอง เป็นกันทั้งประเทศ แต่คราวนี้ท่านต้องสลับเวลา อาจจะหยุดงานเลยก็ได้ถ้าท่านมั่นใจก็หยุดงานเลยนะ หยุดงานเลยนะหรือถ้าไม่มั่นใจก็ หาเวลา วันละชั่วโมง นะหรือ2ชั่วโมงนั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วก็สมัครเป็นสี่ผู้พลเพื่อจะมา มีตำแหน่งควบคุมประเทศ มีตำแหน่งทั้ง4ตำแหน่งเพื่อจะควบคุมประเทศนั่น คือบทบาทใหม่ของท่าน ส่วนไอ้เงินนั้นอ่ะ เดี๋ยวตามมาทีหลังไอ้เงินทุนสำรองบุคคลที่จะได้คนละ4 ถึง 12 ล้านบาทเนี่ย จะได้มาทีหลังแต่มันจะได้โดย เราไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศแล้ว ต่างประเทศดูเงื่อนไขแล้ว say yes say yes ปุ๊บก็เท่ากับบรรลุข้อตกลงนั่นแหละท่านจึงจะได้มีสิทธิ์ได้4 ถึง 12 ล้าน แต่ก่อนที่จะได้4 12 ล้านก็ยังมีเงินแหล่งเงินอีก3แหล่งพูดง่ายผมมีแหล่งเงิน4ที่ แหล่งที่4นั่นคือเงินจากต่างประเทศที่เราไปทำดีลมาแต่ไอ้แหล่งที่1 2 3เนี่ย แหล่งที่1มาจากขายสินค้าผมเองด้วยการขายธงชาติธรรมาธิปไตยนั่นเองนะ ขายธงชาติธรรมาธิปไตยนะฮะไม่ใช่ธงชาติปัจจุบันนะฮะ ธงชาติธรรมาธิปไตยนะท่านใดที่ จะติดธงนี้เปิดเผยตัวตนก็ต้องดูคลิปวิดีโอผมและเป็นเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะท่านจึงจะ ติดธงนี้มันจึงจะเป็นคนไทยตัวจริงนั่นเองนะติดแล้วท่านยืดอกเลยแหละฉันเป็นคนไทยตัวจริงเธอล่ะเป็นหรือยังไม่เป็นก็รีบดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยเจ้าของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจดูแล้วจะได้ประโยชน์มากมายยิ่งกว่าไปทำงานเช้าไปเย็นกลับได้แค่เดือนชนเดือนแต่เนี่ย มันเป็นการทำมาหากินอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสละเวลา สัก2 อาทิตย์ นั่งดูเลยถ้าเธอสมองไวก็อาทิตย์เดียว ถ้าเธอเป็น genius เลยก็ดูแค่4 วันรู้เรื่องนะอย่างเงี้ย นะครับ เมื่อเราดูรู้เรื่องเข้าใจแล้วส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วใบแสดงเจตจำนงมันต้องมาถึง40 ล้านใบ40 ล้านใบนั้นมันทำให้นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง นะก็อีกมีขบวนหนึ่งขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปเลยฮะ ต่อให้รัฐบาลตู่ยุบสภาตอนนี้แล้วกำลังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่หรือมีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ นะหรือเลือกตั้งแล้วมีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ที่นี่ก็สั่งยุบอยู่ดี เพราะที่นี่ไม่ได้ใช้ตัวแทนอีกแล้วไงใช้ตัวจริงไง ตัวจริงนี่แหละเดินออกมาจากจุดที่เรา ย่ำอยู่กับที่การใช้ตัวแทนเนี่ยถือว่าย่ำอยู่กับที่ มันถึงเวลาที่เราจะเป็นตัวจริงแล้วนะครับ เราก็เชิญตัวจริง ท่านที่อยากเป็นตัวจริงนะฮะแสดงตัวแสดงตนกันได้แล้ว นะครับ ผมแอดธรรมาธิปไตย เจ้าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ อาสานะฮะ เป็นรัฐบาลเฉพาะการต่อจากรัฐบาลตู่เนี่ยนะ อาสาแก้2เรื่องแก้การเมืองให้ขาดแก้จราจรหายขาดนะครับ ท่านประสงค์อยากจะได้ ประเทศไทยใหม่และอยากจะเป็นคนไทยตัวจริง ก็เข้าดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยฮะ ดูให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วสมัครมาเป็น4ภูมิพล ท่านก็จะมีตำแหน่งที่จะดูแลประเทศแล้ว ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน ผมแอดธรรมาธิปไตย นักดนตรีพื้นบ้านวิสัยทัศน์ ผันตัวเองมาเป็นนักปฏิวัติสวมบทบาทพระเจ้าตาก2/1ท่านใดอยากเป็นพระเจ้าตาก 2/3 4 5 6 7 8 9 10สมัครเข้ามาแสดงตัวแสดงตนมา ที่นี่ยินดี ต้อนรับทุกท่าน และขอเชิญพบรายชื่อ รัฐบาลเฉพาะการฝ่ายชาย ผมได้ให้ไว้แล้วขอเชิญครับ